สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชม รถยนต์ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic รถยนต์ที่มี เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดของ Mercedes-Benz ณ ปัจจุบัน และยังได้รับรางวัล Best Performance จาก Euro เอ็น แคป ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ไฟหน้าอันชาญฉลาดแบบ Digital Light ให้ความละเอียดสูงสุด หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล พร้อมนวัตกรรม Ultra Range High Beam ที่สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตร เครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid Generation ใหม่ล่าสุด ให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุด สามร้อยสิบสาม แรงม้า พร้อมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย แค่ หกจุดห้า วินาที สามารถวิ่งไฟฟ้าได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และสามารถรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี และ ดี ซี ระบบช่วงล่างแบบ Agility Control เพื่อตอบสนองทั้งการขับขี่แบบสปอร์ตและนุ่มสบาย ให้คุณได้เพลิดเพลินกับสุนทรียภาพตลอดการเดินทาง ด้วยระบบเครื่องเสียงรอบทิศทาง Burmester โฟร์ ดี ที่มีลำโพงมากสุดถึง สิบเจ็ด ตัว ระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่สามารถทำงานร่วมกับจอ Hyperscreen ให้คุณสามารถใช้สตรีมมิ่งความบันเทิงต่างๆ ผ่านจอฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าด้วยสัญญาณ ห้าจี และยังสามารถถ่ายรูปเซลฟี่หรือใช้งานสำหรับ live streaming ขณะรถจอดหยุดนิ่ง ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Active Ambient Lighting ที่สามารถปรับสีในห้องโดยสาร ให้สอดคล้องกับเพลงที่เล่นผ่านเครื่องเสียงติดรถยนต์ เบาะคู่หน้าแบบ Lumbar Support พร้อมระบบระบายอากาศ เปลี่ยนการเดินทางของคุณเป็นช่วงเวลาพักผ่อนอันแสนล้ำค่า ด้วยเบาะด้านหลังที่กว้างขึ้น และสามารถรองรับสรีระของผู้ใช้งานได้ นอกจากนวัตกรรมที่ล้ำสมัย The New E-Class สามารถคว้ารางวัล Best Performance รถยนต์ที่มีความปลอดภัยสูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จาก Euro เอ็น แคป
และทั้งหมดนี้คือ E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ที่น้ำค้างนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หากท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดหมายทดลองขับ สามารถติดต่อมาได้ที่ Autopolis จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ